สวัสดีครับ พี่น้องนักเรียนนักศึกษาทุกท่าน ที่กำลังประสบปัญหา เรียนไม่รู้เรื่อง เรียนแล้วไม่เห็นภาพและยังหางานส่งอาจารย์ไม่ได้ใช่ไหม ทำให้การเรียนของเรา drop ลงด้วย ซึ่ง วันนี้พี่อยากไปเจอแอปหนึ่งมา ที่จะช่วยพวกน้อง แก้ปัญหาพวกนี้และควรติดมือถือไว้ด้วยนั่นคือ Mozaik3D แอปนี้สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS และ Android นะ มันเป็นแอปการเรียนรู้แบบ 3 มิติที่ทำให้เราเรียนรู้เข้าใจและเห็นภาพมากยิ่งขึ้นจากเนื้อหาที่เราเรียนมา อีกด้วย ส่วนวิธีการใช้งาน อย่างแรกเปิดแอป เมื่อเราเข้ามาแล้วจะเห็นว่ามีเนื้อหาให้เลือกเรียนมากมาย โดยเราสามารถเลือกหมวดหมู่ที่สนใจตรงแถบเมนูด้านซ้ายมือ หรือจะพิมพ์ค้นหา เนื้อหาที่ต้องการได้เลย เมื่อเราเจอเนื้อหาที่สนใจแล้วให้กดปุ่ม Play บนเนื้อหาที่สนใจได้เลย โดยแอปจะพาเราเข้าสู่เนื้อหา ที่จะศึกษานั่นเอง เมื่อเราเข้ามาแล้วให้สังเกตตรงแถบเครื่องมือข้างบนก่อนนะครับ ตรงนี้ควรรู้ไว้ก่อนจะมีอะไรบ้าง มีหน้าที่อะไรบ้างเผื่อจะได้ใช้งานได้อย่างสะดวกยิ่งขึ้น ต่อมาแถบเครื่องมือข้างล่างจะเป็นเนื้อหาย่อยๆ แต่ละส่วนซึ่งบางเนื้อหาจะมี Quiz หรือ animation ด้วย ทำให้เราทบทวน และเข้าใจเนื้อหามากยิ่งขึ้นและตัวสุดท้าย ปุ่มวงกลมที่อยู่บนแถบเครื่องมือทั้งสองฝั่ง ให้เรากดเข้าไปจะมีเครื่องมือคล้ายเหมือนแถบเครื่องมือข้างบนแต่มีเครื่องมือหนึ่งที่จะแตกต่างกว่าชาวบ้านเขา คือวาดภาพ โดยฟังก์ชันนี้ที่เราสามารถจดหรือวาด อะไรเพิ่มเติม บนเนื้อหาได้เลยทำให้ช่วยทำให้เราเข้าใจเนื้อหามากยิ่งขึ้น เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ Mozaik3D ที่พี่มาแนะนำในวันนี้ ก็หวังว่าพวกน้องๆจะนำพวกนี้ไปใช้ในการเรียนรู้การศึกษามากยิ่งขึ้นนะครับ ก็คนทั่วไปก็เอาไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับเผื่อใช้งานในอนาคตครับ ก็สำหรับวันนี้ WV ขอลาทุกท่านไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเสาร์นี้ก็สวัสดีครับ